ความเป็นออฟโรดของเราความเป็นอัจฉริยะของรถนะฮะเราก็จะพาไปหาเจ้า เจ หก นะฮะภายในเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนวดผ่อนคลายสำหรับผู้โดยสารคู่หน้านะครับเบาะรองนั่งแบบยืดได้สำหรับผู้ขับขี่นั่นแปลว่าช้อนใต้น่องนะฮะก็มียืดมาให้เรื่องของความปลอดภัยนะฮะอันนี้ต้องยอมรับว่ามาแบบสุดจริงๆไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนนะฮะเพื่อจะเปลี่ยนเลนนะครับระบบเตือนออกนอกเลนที่เรียกว่า lane keeping นะฮะเรื่องของเตือนจุดอับสายตาอันนี้มาครบทีเดียวเตือนกันชนหน้าหลังเบรกฉุกเฉินมีมาให้ ครับตอนนี้รายการ Bangkok Auto Salon ของเรานะครับก็อยู่ในบูธนี่เลยครับ Omoda แล้วก็ Jaecoo นะครับนี่เลยอลังการมากนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะความเป็นออฟโรดของเราความเป็นอัจฉริยะของรถนะฮะเราก็จะพาไปหาเจ้า เจ หก นะฮะไปดูรายละเอียดของเจ้า เจ หก ด้วยกันครับว่าเจ้า เจ หก เนี่ยขับสองขับสี่ราคาที่น่าสนใจมีอะไรบ้างครับเราไปเจาะลึกด้วยกันครับ คันนี้ได้ผ่านการทดสอบนะฮะที่สนามสปิริตนะฮะสนามสปิริตก็คือสนามฝึกขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะของบริษัทสื่อสากลนะครับออกแบบไว้สำหรับฝึกการขับแล้วคันนี้ก็ผ่านการทดสอบในสนามของสปิริตแล้วนะครับนั่นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในความเป็นขับสี่นะฮะของเขาเนี่ยมีระบบส่งกำลังมีมอเตอร์ไฟฟ้ามีเรื่องของการยุบยืดของตัวช่วงล่างนะครับมีเรื่องของระบบส่งกำลังที่ดีนะครับดังนั้นโหมดต่างๆนะฮะต้องบอกว่ามาให้ได้เยอะมากนะครับแล้วก็มาแบบไปได้จริงๆด้วยนะครับในพื้นที่ยากๆนะฮะเราขับในเมืองเนี่ยโหมดของ Eco เนี่ยอันนี้ประหยัดไฟฟ้าแน่ๆนะครับปรับแบบสบายมากนะครับเวลาเรา push start เนี่ยฮะเราเปิด on ระบบเนี่ยก็จะเป็นระบบ normal นะครับระบบ normal ถ้าอยากให้เป็นสปอร์ตหน่อยวันนี้รีบตื่นสายอยากขึ้นทางด่วนนะครับเราก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับระบบของ custom เนี่ยเราก็เลือกได้นะฮะอีกโหมดหนึ่งคือโหมดที่ on road เนี่ยนะฮะ all road ก็แปลว่าเราไปทางไหนก็ได้นะครับ นะฮะวิ่งต่างจังหวัดวิ่งต่างอำเภอเนี่ยถือว่าสบายมากพอวิ่งไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้ใช้โหมด slippery นั้นฝนตกทางลื่นนะครับแล้วก็ในภาพที่เห็นนะฮะเป็นทางที่เลื่อนๆอยู่ในสนามของสปิริตนะฮะล้อที่หมุนเป็นยาง high terrain ธรรมดาเลยนะครับเหมือนเป็นยางรถเก๋งเลยก็สามารถที่จะไปได้นะครับแล้วก็นอกจากโหมด slippery เสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเราไปวิ่งชายหาดจริงๆเขาเรียกโหมด sand นะครับแต่ของตัว Jaecoo นะฮะก็เรียกว่าเป็นโหมด beach นะครับ beach ก็คือเป็นหาดทรายหาดทรายตัวนี้นะฮะก็มีระบบส่งกำลังมีการตัดต่อว่าล้อไหนฟรีก็จะหยุดล้อนั้นนะครับแล้วก็ส่งกำลังไปอีกล้อหนึ่งนะครับที่สำคัญคันนี้มีโหมด muddy แปลว่าในทางโคลนแต่หมายถึงว่าโคลนที่ไม่ใช่เป็นกระบะออฟโรดหนักๆนะครับโคลนที่เหมาะสมกับยางด้วยเส้นทางที่เราไม่ได้คาดหวังเส้นทางที่เราไปกับอุทยานแห่งชาตินะฮะเราไปกางเต็นท์นั้นเมื่อไหร่ที่เป็นลักษณะของเป็นโคลนนะฮะ muddy mode ของเขาเนี่ยก็ควบคุมระบบส่งกำลังนะฮะระบบแรงบิดเนี่ยไปได้ดีมากแล้วก็สุดท้ายโหมดที่เก้าของเขาคือโหมด bumpy Bumpy นะฮะทั้งชีวิตผมแข่ง cross country มาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแข่งแชมป์เอเชีย แข่งแชมป์ประเทศไทย bumpy เนี่ยมันใช้หมดนะครับแล้วคันนี้โช้คอัพของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะปรับของโหมด bumpy ได้นะครับไม่เป็นระยะยุบระยะยืดนะครับนั่นในภาพอย่างที่เห็นว่าเรามีการไต่นะฮะไต่เนินสูงนะฮะมุมที่มันเอียงอยู่นะฮะเราก็สามารถที่จะปรับรายละเอียดเรื่องของโหมดต่างๆได้นะครับเรื่องของภายในนะครับอันนี้ต้องต้องยอมรับเลยนะฮะภายในเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนวดผ่อนคลายสำหรับผู้โดยสารคู่หน้านะครับเบาะรองนั่งแบบยืดได้สำหรับผู้ขับขี่นั่นแปลว่าช้อนใต้น่องนะฮะก็มียืดมาให้นั่นแปลว่าคุณผู้ชายขับนะฮะคุณผู้หญิงก็ถือว่าสบายแบบสุดๆเนี่ยนะครับจอแสดงผลแบบสัมผัสเนี่ยใครจะรู้ว่าวันนี้นะฮะขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วโหมันใหญ่เวอร์วังอลังการมากนะครับเรื่องของเครื่องเสียงเนี่ยนะฮะคันนี้มาแบบครบเลยฮะสิบสองตำแหน่งเป็นลำโพงของ Infinity ด้วยอันนี้ก็ถือว่าสุดเลยนะครับนั้นเรื่องของอัตราการเร่งนะฮะเป็น โฟร์ wheel นะฮะเป็น โฟร์ wheel นี่มาแบบดีมากเลยนะครับถือว่า หกจุดห้า นะฮะ หกจุดห้า นี่ไปกระฉูดเนื่องจากมี สอง มอเตอร์นะฮะแล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถไฟฟ้าอย่าไปขับเร็วเยอะนะครับมันก็จะเปลืองแบตนะครับต้องไปหาที่ชาร์จแบตบ่อยๆนะครับนะฮะเรื่องของแรงม้านะครับของ โฟร์ wheel คันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับเรื่องของแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรก็ถือว่ามาดีทีเดียวนะครับแบตเตอรี่นะฮะมีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับอย่างที่บอกในภาพรวมนะครับดีไซน์การออกแบบที่มีระยะยื่นด้านหน้านะครับมุม approach มุม overhang ด้านหลังที่สั้นกระชับเนี่ยนะฮะเราก็นึกถึงรถที่เป็นพรีเมียมราคา สิบ ล้านนั่นคือ Range Rover แต่คันนี้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคาที่คุ้มมากกับดีไซน์นะครับด้านท้ายรถนะฮะเป็นกล่องเป็นบอกอย่างที่บอก boxy นะฮะก็สามารถที่จะใส่ของเก็บเล็กๆน้อยๆได้ง่ายนะครับแล้วก็ทรงสวยนะครับดีไซน์ดีนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะฮะอันนี้ต้องยอมรับว่ามาแบบสุดจริงๆไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนนะฮะเพื่อจะเปลี่ยนเลนนะครับระบบเตือนออกนอกเลนที่เรียกว่า lane keeping นะฮะเรื่องของเตือนจุดอับสายตาอันนี้มาครบทีเดียวเตือนกันชนหน้าหลังเบรกฉุกเฉินมีมาให้นะครับอย่างที่บอกกันจ่ายหนึ่งล้านขนาดนี้นะฮะเราสามารถที่จะเอารถไฟฟ้านะฮะที่เป็นนี่มองเห็นนะฮะด้านล่างนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมด้วยนะครับตัวถังก็เป็นอลูมิเนียมอยู่แล้วนะฮะระบบจุดยึดต่างๆนะครับเนี่ยยางเนี่ยสองสองห้า ห้าสิบ สิบเก้านะครับอันนี้ ก็เป็นยางจีนนะครับยางจีนเองเนี่ยฮะอย่างที่บอกก็มีความเป็นพรีเมียมนะฮะ iPhone ก็ made จีนนะฮะเดี๋ยวนี้เครื่องบิน Airbus ก็ made จีนหมดแล้วนะครับนั้นความจีนเนี่ยฮะก็ก็คันนี้มาในราคาไม่แพงแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีการส่งมอบรถแบบนี้ด้วยนี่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 อยากให้ดูตรงนี้นี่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 ครับนี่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  อี วี เนี่ยนะฮะอยู่ในโครงการของ สามจุดห้า เนี่ยระยะทางเนี่ยนะฮะเราวิ่งได้ สี่ร้อยสิบแปด แต่ความเป็นจริงเนี่ยสัก สามร้อยห้าสิบ ก็หาที่เติมได้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยนะฮะอันนี้ถือว่ามาครบทีเดียวนี่นี่นี่ที่บอกเนี่ยแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนนะครับ เนี่ยมาครบทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น China Chery Automobile นะครับ อันนี้ก็ Omoda and Jaecoo ประเทศไทยเนี่ยครับภาษีของรถไฟฟ้านี่ฮะ สองเปอร์เซ็นต์นั้นราคาเนี่ยเป็นราคาที่พิเศษในงานอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็โปร อันนี้นี่มาดูโปรนี่ฮะเขาก็ เรียกว่าฟ้องเลย ฟ้องว่าฟรีค่าบำรุงรักษานะครับ ห้า ปีนะครับ นั้นถ้าซื้อไปเนี่ยค่าใช้จ่ายถือว่าต่ำมากนะครับ ลองดูครับ Jaecoo นะครับ เจ หก ที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเป็นออฟโรด boxy ไฟฟ้าสำหรับวันนี้ครับ